ฝากกดติดตาม กดหัวใจ กดคอมเมนต์ แล้วก็กดนี่ด้วยนะคะ กดให้ครบนะคะ เพื่อคะแนนของเรา
แอบรีวิวกับคุณอิ๋วโอวันนี้ขอตามรอยพี่บูพี่บู creator สายหนังนะคะ มาที่นี่เลยค่ะ Creator House by TikTok ค่ะ ซึ่งข้างหน้าเขานะคะจะมีนี่เลย ข้อความจากคุณเตยยี่นะคะ ซึ่งข้อความหนึ่งที่อิ๋วชอบมากเลยก็คือ ให้ความเคารพความฝันของเราว่าจะเป็นจริงค่ะ เออ อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทุก creator ทุกท่านเลยนะคะแหมเวลาหมดไฟก็ยอมรับอะค่ะว่าข้อความของคุณเตยยี่นี่แหละช่วยยาใจของอิ๋วมากๆเลย
วิว นี่ตรงนี้มีกระจก ที่เราแบบเฮ้ยน่ารักมากเลยอะ เลยฝากกดติดตาม กดหัวใจ กดคอมเมนต์ แล้วก็กดนี่ด้วยนะคะ
ซึ่งที่นี่นะคะเขาก็เซตฉากเซตสถานที่ไว้ให้สำหรับเราเนี่ยถ่าย Content ถ่ายภาพถ่ายทุกอย่างได้เลยค่ะอ่ะ จัดไปค่ะ
พี่บูพาทัวร์มานะคะ แล้วก็เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว จะเป็นแบบทางเดินจ้าโอ้ แล้วก็มีกระจกจ้า เออ
หลายคนไปตามสถานที่ที่มีไฟวิบวับวิบวับแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นไปผับไปคอนเสิร์ตนะคะแล้วแบบว่าโอ๊ยอยากได้ภาพไปลงโซเชียลนะคะ แต่หน้าแดงหน้าดำหน้าเขียวอย่างนี้ <laughs> ลงโซเชียลไม่รอดแน่นอนค่ะอิ๋วแนะนำค่ะว่าให้ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอไว้ก่อนแล้วก็แคปแคปค่ะแคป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 ให้สวยงามนะคะ ตามที่เราต้องการแล้วก็เอาไปแต่งแอปนิดนึงค่ะ ก็สวยแล้วจ้า ลองดูนะ ใครอยากจะหาที่ที่เป็นแรงบันดาลใจในการทำ creator หรือว่าอยากจะเจอ creator ตัวเป็นๆนะคะ ก็สามารถมาเจอกันได้เลยค่ะที่พารากอนนะคะ ชั้น สี่ ค่ะที่นี่เลย Creator House by TikTok ค่ะ